สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูที่เราจะทำนะคะ เนื้อผัดซอสหอย ส่วนผสมที่มีก็พริก เนื้อวัวหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ เวลาหมักจะได้นุ่ม หัวหอมใหญ่ ขั้นตอนหมักเนื้อนะคะ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาล แป้งมัน แล้วก็กระเทียมค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนำไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เมื่อเราหมักเนื้อเสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มตั้งกระทะกันค่ะ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่นะคะ จากนั้นเรานำเนื้อวัวลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดเนื้อวัวให้สุกประมาณ 70% นะคะ จากนั้นเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เติมซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส และน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ผัดต่อไปจนกว่าเนื้อวัวจะสุกทั้งหมดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เติมพริกแล้วหัวหอมลงไปค่ะ ผัดจนกว่าพริกและหัวหอมจะสุกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนื้อผัดซอสหอย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ